จะมาเรียนแก๊สและสมบัติของแก๊ส ในเรื่องของกฎของชาลนะคะ วันนี้นะคะอ่าเรามาดูเรื่องของกฎของชาลกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูว่ากฎของชาลเนี่ยนะคะกฎของชาลชาลบอกว่าเมื่อความดันนะคะเมื่อความดันเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงนะคะ อ่ะเมื่อความดันและมวลของแก๊สคงที่ความดันก็คือตัว P เนาะมวลของแก๊สก็คือตัว M คงที่นะคะปริมาตรจะแปรผันตรงกับอุณหภูมินะคะของแก๊สในหน่วยเคลวินเพราะฉะนั้นจากความหมายอันนี้เราเขียนเป็น concept ได้ว่าปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวินเนาะโดยที่ถ้าเราเขียนความสัมพันธ์เราก็จะได้ว่าปริมาตรเท่ากับค่าคงที่ นะคะคูณด้วย อุณหภูมินะคะถ้าครูย้ายมาเป็นสัดส่วนก็จะเป็นอุณหภูมิปริมาตรค่ะส่วนด้วยอุณหภูมิเท่ากับ ค่าคงที่นะคะเท่ากับค่าคงที่นะคะดังนั้นความสัมพันธ์ของกฎของชาลตัวนี้นะคะถ้าเราจะเขียนอยู่ในรูปของ อ่าในรูปของแก๊ส ที่สองสภาวะที่เราสามารถที่จะเอาไปคำนวณได้เราจะเขียนเป็นสูตรของมันได้ว่านะคะ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง อ่ะเท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น concept ของกฎของชาลที่เราสามารถเอาความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะไปคำนวณได้โดยที่ วี หนึ่ง ก็คือ วี หนึ่ง วี สอง ก็คือปริมาตรของแก๊สนะคะ ของแก๊ส เริ่มต้นก็เปลี่ยนแปลงเนาะ ที หนึ่ง และ ที สอง ก็คืออุณหภูมิ นะคะ ของแก๊สนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์อันนี้นิดนึงนะคะถ้าเราเอา เอาปริมาตรกับปริมาตรกับอุณหภูมิองศาเซลเซียสเนี่ยนะคะมาเขียนกราฟนะคะเราจะได้กราฟเส้นตรงแบบนี้นะคะจุดตัดอยู่บนแกนอุณหภูมิเนาะซึ่งจะไปตัดอยู่ที่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะคะก็คือลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นณจุดนี้เราเรียกว่าเป็นจุดที่ก๊าซอุดมคตินะคะจุดตรงนี้นะคะเราบอกว่ามันเป็นจุดที่ก๊าซอุดมคติเนาะ อ่าอุดมคตินะคะมีปริมาตร อ่า มีปริมาตรเท่ากับศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาจึงกำหนดให้อุณหภูมิตรงลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสเนี่ยเท่ากับนะคะเท่ากับอุณหภูมิศูนย์องศาเคลวินนะคะศูนย์เคลวินนะคะดังนั้นจากความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะเราความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสและเคลวินเนี่ยเราจะเขียนความสัมพันธ์ได้เป็นแบบนี้นะคะว่าอุณหภูมิ เคลวินเนาะจะเท่ากับ สอง ร้อยเจ็ดสิบสาม บวกด้วยอุณหภูมิในหน่วยขององศาเซลเซียสนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนต้องระวังตรงนี้นิดนึงว่าเวลานักเรียนใช้กฎของชาลนะคะ กฎของชาลคนเนี้ยนะคะ เวลาจะไปคำนวณ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิที่มันเป็นองศาเซลเซียส ให้มันเป็นอุณหภูมิที่มันเป็นหน่วยเคลวินด้วย โดยการที่นักเรียนเอา สองร้อยเจ็ดสิบสาม เข้าไปบวกตาม concept นี้ นะคะอ่ะทีนี้เรามาลองดูโจทย์กันนะคะว่า concept ของชาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อความดันและมวลของแก๊สคงที่เนาะปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิของแก๊สในหน่วยเคลวินเนี้ยนักเรียนสามารถที่จะเอาไป เอา concept นี้ไปคำนวณหาปริมาตรของแก๊สเมื่ออุณหภูมิมันเปลี่ยนหรืออ่ะ อุณหภูมิเปลี่ยนแล้วหาปริมาตรของแก๊สก็แล้วแต่นะคะอ่ะเรามาลองดูโจทย์ง่ายๆโจทย์อันแรกของเราก่อนนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างโจทย์ที่หนึ่งนะคะครูย้ำว่าเวลาเราอ่านโจทย์แล้วขีดไปด้วยนะคะอ่าในแก๊สไนโตรเจนในกระบอกสูบปิดปริมาตรอ่าขีดไว้ตัว V แน่นอนละมาก่อน วี หนึ่ง นะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถูกไหมคะที่อุณหภูมิอ่าอุณหภูมิมาละ T ตัวนี้ ที หนึ่ง เนาะหน่วยเป็นเคลวินละอ้าวเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันอีกแล้วถูกไหมคะเพราะว่าโจทย์บอกมาละอ่ะ เมื่อทำให้อุณหภูมิลดลงอ่ะอันนี้เป็น ที สอง แน่นอนนะคะหน่วยเป็นเคลวินเช่นกันนะคะโดยความดันของแก๊สไม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะมาละความดันของแก๊สไม่เปลี่ยน โจทย์ถามว่าปริมาตรสุดท้ายของแก๊สจะเป็นเท่าไหร่ถามหา วี สอง เพราะฉะนั้นความดันไม่เปลี่ยนแปลง concept ก็คือกฎของ ชาลซึ่งเรากำลังเรียนไปเมื่อกี้ถูกไหมคะเราก็บอกว่า วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง แบบนี้ เราก็จับที่เราขีดตรงข้างบนโจทย์เนี่ยมาแทนค่าเลยนะคะ วี หนึ่ง ปริมาตรอ่ะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเห็นไหมคะอ่ะนักเรียนก็หารด้วยอุณหภูมิอ่ะอุณหภูมิเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินสามร้อยเจ็ดสิบสามหน่วยเป็นเคลวินแล้วเพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนละถูกไหมคะ อ่ะต่อไป วี สอง คือโจทย์ถามว่ามันเป็นเท่าไหร่ถูกไหมคะ ที สอง โจทย์ก็ให้มาละคือสองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินนะคะลูกเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นเท่าไหร่ใน วี สอง นะคะก็จะเท่ากับอ่ะเราก็ย้ายข้างปกติถูกไหมคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คูณอ่ะสองเจ็ดสามเคลวินของคุณอยู่ตรงนี้นะอ่ะหารด้วย สามร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินเพราะฉะนั้นเคลวินก็ตัดถูกไหมคะเราก็จะได้หน่วยของปริมาตรหรือ วี สอง ออกมาหารกันเรียบร้อยเราก็จะได้อยู่ที่หนึ่ ร้อยแปดสิบสาม มิลลิลิตร ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าปริมาตรของแก๊สสุดท้ายของแก๊สจะเป็นเท่าไหร่นี่ก็ตอบ เพราะฉะนั้นปริมาตรถูกไหมคะของแก๊ส อ่าสุดปริมาตรสุดท้ายเนาะ สุดท้ายของแก๊สเป็นเท่าใดก็ส่งปริมาตรสุดท้ายของแก๊สก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มิลลิลิตร เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการอ่านโจทย์ปัญหาเนี่ยนะคะลูก เทคนิคก็คืออ่านโจทย์ไปด้วยขีดไปด้วยว่าที่โจทย์บอกตัวแปรมันคือตัวไหนอย่างที่ครูทำแบบเนี้ยนะคะ นักเรียนจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะอ่ะไปต่อตัวอย่างที่สองกันนะคะ อ้าวมาดูตัวอย่างที่สอง อ่าเหมือนเดิมอย่างที่ครูบอกขีดมันไปก่อนนะคะ แก๊สชนิดนึงมีความดันหนึ่งบรรยากาศอ่าเนาะความดันตัว P ใส่เป็นใส่ไปก็ได้นะคะ อุณหภูมิสององศาเซลเซียส อาร์ ที วงตรงนี้ไว้องศาเซลเซียส เดี๋ยวนักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินก่อนเอาไปคำนวณนะคะ บรรจุในภาชนะที่ยืดหยุ่นได้อ่ะเมื่อนำภาชนะบรรจุแก๊สนี้ไปจุ่มลงในของเหลวที่กำลังเดือดนะคะ ที่ความดันคงที่อ่ะ P คงที่มาละ เพราะฉะนั้นกฎของ ชาลเนาะ ก็คือ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง ถูกไหมคะอ่ะ ปริมาตรของแก๊สจะขยายตัวจาก เจ็ดสิบ มิลลิลิตร แสดงว่าตัวนี้เป็น วี หนึ่ง เป็น เก้าสิบ มิลลิลิตร แสดงว่าตรงนี้เป็น วี สอง เขาถามว่าที่อุณหภูมิกี่องศาเซลเซียส ถามอุณหภูมิ อ่ะ ได้ตัวแปรครบหมดละอ่ะแทนค่าตัวแปรตามที่โจทย์บอกนะคะ ปริมาตร วี หนึ่ง อ่ะได้ละ เจ็ดสิบ ถูกไหมคะ มิลลิลิตร อ่ะหารด้วยอุณหภูมิ ที หนึ่ง ตรงนี้ สอง องศาเซลเซียส ครูวงองศาเซลเซียส เพื่อให้นักเรียนได้รู้ว่านักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นเคลวิน อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือ สอง องศาเซลเซียส เอา สองร้อยเจ็ดสิบสาม เข้าไปบวก ถูกไหมคะ ก็หน่วยเป็นเคลวินนะคะ เท่ากับ อ่ะ วี สอง คือ เก้าสิบ ถูกไหมคะ เก้าสิบ มิลลิลิตร อ่า หารด้วย ที สอง โจทย์ถาม เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ อ่ะ แทนค่าคำนวณออกมานะคะ เพราะฉะนั้น ที สอง ตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ เนาะ มิลลิลิตร คูณด้วย อ่า สองร้อยเจ็ดสิบสาม บวก สอง ก็จะได้อยู่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ เคลวินนะคะ แล้วนักเรียนก็หารด้วย เจ็ดสิบ นะคะ มิลลิลิตร ตัด ตัดค่ะ ก็จะได้ ที สอง หน่วยเป็น สามร้อยห้าสิบสี่ เคลวิน อ่ะ แต่โจทย์ไม่ได้ถามหน่วยเคลวิน ถูกไหมคะ โจทย์ถามต่ออีกนิดนึงนะคะว่าที่อุณหภูมิกี่องศาเซลเซียส เพราะนั้นเมื่อกี้เราบอกว่าเราเปลี่ยนองศาเซลเซียสเอา สองร้อยเจ็ดสิบสาม ไปบวก เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันกลายเป็นเปลี่ยนหน่วยองศาเซลเซียส ครูขอเขียนด้านนี้นะคะ เอาตรงนี้นะคะครูเขียนด้านนี้นะคะว่า เพราะฉะนั้นโจทย์ถามให้มันเปลี่ยนใช่ไหมคะ เปลี่ยนหน่วย อ่า เป็นองศาเซลเซียสนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นองศาเซลเซียสก็จะเท่ากับเคลวินใช่ไหมคะ ลบด้วยองศาเซลองศาเซลเซียส ลบ ขอโทษค่ะ ลบด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม เดี๋ยวครูลบก่อนนะคะ โอ้ เอาย้อน เอาใหม่ ลบหมดเลย อ่ะ มีไหนละ ข้อสองครูเมื่อกี้ โอ้ หายไปหมดเลยค่ะลูก เอาใหม่นะคะ ก็จะเป็น เมื่อกี้นักเรียนได้แล้วเนาะ เป็น อ่า ครูแทนเลยนะคะ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เนาะ อ่า วี สอง ส่วน ที สอง เอาทวนอีกรอบนึง วี หนึ่ง เป็น เจ็ดสิบ มิลลิลิตร นะคะ หารด้วย ตรงนี้เนาะ สอง บวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะคะ อ่า ก็จะเป็น เก้าสิบ มิลลิลิตร ส่วนด้วย ที สอง นะคะ เราคำนวณ ที สอง เลยนะคะ ได้ออกมาแล้วก็คือ อ่า สามร้อยห้าสิบสี่ เนาะ เคลวินนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันเป็นองศาเซลเซียสใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาเคลวินไปลบออกจาก สองร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อกี้เนาะ หน่วยของมันนะคะ ก็จะได้เป็น สามร้อยห้าสิบสี่ เคลวินเนาะ ลบด้วย อ่า เดี๋ยวกันนะคะ ลบด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ แปดสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะได้ตรงนี้ออกมานะคะ ก็จะเป็นคำตอบนะคะ อ่ะ เรียบร้อยข้อนี้นะคะ ต่างจากข้อแรกเนาะ ข้อแรกถามปริมาตรตอบได้เลย ข้อที่สอง ไม่ได้ถามเคลวินนะ แต่ถามองศาเซลเซียส ก็คิดต่ออีกนิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สามของเราต่อค่ะลูก ตัวอย่างที่สามนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ขีด ขีดโจทย์ไว้ว่ามันบอกตัวแปรอะไรมาเนาะ ถ้าบรรจุแก๊สฮีเลียมในลูกโป่ง สิบ ลิตร อ่า แสดงว่าตัวนี้เป็น วี หนึ่ง ละ ใช่ไหมคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส นี่ต้องเป็น ที หนึ่ง ละองศาเซลเซียส เดี๋ยววงไว้ก่อน เดี๋ยวนักเรียนจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเคลวินเนาะ เขาบอกว่าแล้วนำลูกโป่งเนี้ยนะคะ อ่า ครูน่าจะหายโจทย์อะไรไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกขอดูโจทย์ต้นฉบับครูแป๊บนึง อ่า แล้วนำลูกโป่งนี้นะคะ ไปไว้ที่นะคะนักเรียนเพิ่มโจทย์ให้ครูหน่อยแล้วลูกโป่งนี้นะคะ ไปไว้ที่ อุณหภูมิที่มีนะคะอุณหภูมิ ห้าสิบเจ็ดนะคะองศาเซลเซียสนะคะ อ่าลูกโป่งอ่าย้อนมาโจทย์ตรงนี้เลยนะคะลูกโป่งจะมีขนาดเท่าใดนะคะถ้ากำหนดให้ความดันภายในลูกโป่งคงที่โอเคค่ะ มีมุกนิดนึงเอาอุณหภูมิหายเนาะอ่ะมาดูต่อค่ะ ดังนั้น อ่ะเขาบอกว่าความดันภายในลูกโป่งคงที่ไม่มีกฎคนไหนแล้ววันนี้เราเรียนกฎของชาญถูกไหมคะอ่ะก็กฎของชาญนะคะ กฎของชาญก็ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะคะลูกอ่ะแทนค่า วี หนึ่ง คือสิบ เนาะสิบ นะคะ สิบลิตรนะคะสิบลิตรอ่ะ หารด้วย ที หนึ่ง นะคะยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสเราก็จะเอายี่สิบเจ็ดบวกด้วยสองเจ็ดสามให้มันเป็นเคลวินเนาะ วี สอง นะคะส่วนด้วย ที สอง นะคะ ใช่ไหมคะมันเป็น ที สอง ก็คือห้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เอาห้าสิบเจ็ดบวกด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสามหน่วยเป็นเคลวินเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาตัวนี้ถูกไหมคะเราก็ แทนค่าปกติก็จะเป็นสิบลิตรเนาะคูณด้วย สามร้อยสามสิบเคลวินนะคะหารด้วย สามร้อยเคลวิน ถูกไหมคะตัดค่ะตัดค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้น วี สอง ก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ดลิตรเห็นไหมคะไม่ยากเนาะเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า ลูกโป่งเนี่ยมันจะมีขนาดเท่าไหร่เมื่ออุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นดังนั้นเพราะฉะนั้นลูกโป่งนะคะ ก็ จะมีขนาดใช่ไหมคะจะมีขนาด สิบเอ็ดลิตรเนาะก็จะเป็นคำตอบนะคะเพราะนั้นโจทย์มันถ้านักเรียนเข้าใจพื้นฐานแล้วเรียนก็สามารถที่จะไปทำโจทย์ยากๆกว่านี้ได้เยอะได้มากขึ้นนะคะลูกอ่ะมาตัวอย่างสุดท้ายอันนี้นะคะอ่ะ เห็นไหมคะตุ๊กตายิ้มยิ้มของครูครูบอกว่าให้นักเรียนลองทำดูอ่ะดังนั้นข้อนี้ครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำนะคะถ้านักเรียนทำถูกต้องนะคะนักเรียนจะได้คำตอบที่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศาเซลเซียส นะคะนักเรียนลองทำดูนะคะอันนี้ นะคะว่าเราใช้กฎของชาญคำนวณแล้วเนี่ย ตอบเท่าที่ครูบอกไหมนะคะถ้าได้คำตอบเท่าที่ครูบอกนะคะก็แสดงว่านักเรียนมาถูกทางแล้วนะคะก็ครูก็หวังว่า วิดีโออันนี้ก็จะทำให้นักเรียนมีพื้นฐานในการคำนวณเรื่องของกฎของชาลนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ แล้วก็ นะคะก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามไว้ก็ได้นะคะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ